ครับโค้ชครับยินดีกับผลการแข่งขันที่เก็บ3 แต้มได้วันนี้นะครับผม
では、今日の勝ち点3取れておめでとうございます。
ในการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้โค้ชมิลอสบอกว่าการที่เรา ไล่ press แดนบนทำให้ลูกทีมของเขามีปัญหาเยอะมากครับอยากทราบว่าจุดนี้เป็นจุดที่โค้ชและก็ทีมงานวางแผนไว้ไหมครับแล้วก็พอใจแค่ไหนกับรูปแบบการเล่นในจุดนี้ครับ
そうですね、まあ、今日の、守備の戦術のところ、ハイプレッシングとかも、やってるんですけれども、今日はどういう感想だと思いますでしょうか。
はい、チームで積み重ねてきた形っていうのが、今日は本当にいい形で出たんじゃないかなと思います。守備の形で。なので、これをやっぱり、最低のベースとしてやっていかなきゃいけないかなというふうには思っています。
มันก็เป็นเรื่องของการซ้อมที่เราพยายามเพิ่มเติม แล้วก็พยายามสร้างกันมาเรื่อยๆในตอนนี้ครับ ก็คิดว่าในเกมนี้ก็แสดงออกมันมาได้ดีตามที่เราซ้อมได้ครับ
ครับก่อนเกมชนาธิปมีชื่อเป็นตัวจริงแล้วก็เหมือนบาดเจ็บก่อนเริ่มเกมทำให้ต้องมีการ เปลี่ยนตัวกระทันหันอันนี้ ทำให้รูปเกมต้องเปลี่ยนแผนเยอะไหมครับ
まずは今日の試合の前のชนะのところの結果が出てて、変わらないといけない部分あるんですけれども、こういう影響とか与えるんでしょうか。
まず、それは、いい影響もあったんじゃないかなと思います。やっぱり、彼は、チームの中心選手ですし、彼が、メンバーから外れてしまったということで、私自身も、どういう試合展開になるかなと思ったんですけども、チーム全体としてしっかり組織的に守ってくれましたし、あとはトレーニングしているセットプレーのいい形も出て得点につながったということは、本当にプラスになったんじゃないかなと思います。本人自身は、すごい悔しい思いと、あとは、怪我してしまったというのは残念なことだと思うんですけども、はい、チームにとっては、プラスの面が出たんじゃないかなというふうに思っています。
อย่างแรกเจ้าตัวก็คงเสียดายอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เล่นในวันนี้ แต่มันก็ยังมีในมุมมองของข้อที่ดีก็คือทุกคนได้ทำหน้าที่ของทุกคนได้ดีที่สุดในวันนี้ โดยรวมถึงการเล่นลูก set play ที่เราได้ซ้อมกันมา แล้วก็มีผลงานออกมาได้ดีในวันนี้ด้วยครับ
สุดท้ายครับ
ครับวันนี้อะครับที่ทั้ง4ลูกครับจากได้จากลูก set piece ทั้งหมดคือวันนี้ตั้งใจมาเล่นงานสำหรับอุทัยโดยเฉพาะเลยไหมครับ
今日の全部の、4得点なんですけれども、全部のセットプレーからなんですので、こういうことがすると狙ってるんでしょうか。
セットプレーの攻撃の形はもうやっぱりずっと続けてトレーニングしているので、いろんな形をトレーニングしているので、その形が今回出たというのはもう非常に嬉しいことですけども、セットプレーだけではなく、普通に崩して、得点するという形も狙っているので、それは継続してもっともっと、精度を高めていければなというふうには思っています。
ก็ในสิ่งที่เราทำอยู่มันก็ไม่ใช่แค่ set play อย่างเดียวในการซ้อมตอนนี้เราก็ต้องพยายามพัฒนาในเรื่องการเข้าทำเกมรุกให้มากขึ้นตอนนี้เราซ้อมยังอยู่เราก็ต้องพยายามพัฒนาสำหรับในเกมรุกให้มากขึ้นในตรงนี้ด้วยครับไม่ใช่แค่ลูก set play อย่างเดียวแต่วันนี้มันก็เป็นผลดีที่เราสิ่งที่เราได้ซ้อมแล้วก็ออกมาเป็นประตูได้ในวันนี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
นะครับโค้ชมิลอสครับเสียใจด้วยกับผลการแข่งขันครับ อยากให้พูดถึงประตูที่เสียไปหน่อยครับ เพราะว่าเป็น set piece 4ลูกเลย แล้วก็ 3 ลูกมาจากลูกเปิดไปที่เสาไกลนะครับ คิดว่าเป็นจุดบอดที่จะต้องรีบแก้ไขไหมครับผม
Anyway, sorry for the result, and just wanted you to speak about the conceded goal because three of them we lose from the second post.
Yes, and free kick.
Yeah, what do you think about it?
Very disappointing. Very, very disappointing. I feel shame like coach because I prepare them to cover second post. But obviously we know cover good enough today. We are not be concrete in set pieces. We play against fantastic team BG, who play high pressing, who be very aggressive, and my team play very soft. They play like friendly match, and finally this big result is show this, especially these set pieces, because set pieces is come from your head. You don't need to training. Even we training this, we receive 3 goal on second post, so naive. And this is what I must speak with my player, work more harder. But what else today is, like I said, I feel shame. I want sorry for my fans. I want sorry for my players. I take full responsibility for this bad result because I think I must do something better in future.
ก็สำหรับลูกประตูที่เสียวันนี้นะครับ ทั้ง 3 ลูก 4 ลูกนะครับ ก็คือมาจากเสาสองทั้งหมดแล้วก็set piece นะครับโค้ชก็มองว่าเราได้ซ้อมกันมาแล้วได้คุยกับนักเตะมาแล้วนะครับในจังหวะนี้แต่ว่าเราก็ยังเสียอยู่ครับโค้ชมองว่าเรื่อง set piece เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถึงเราซ้อมมาก็จริงแต่ว่ามันควรจะเป็นเหมือน common sense นะครับมองว่าอย่างนั้นโค้ชก็รู้สึกขอโทษแฟนๆนะครับที่ไม่สามารถทำได้วันนี้แต่ก็ชื่นชม BG ด้วยนะครับที่เล่นดุดันแล้วก็pressing ทำให้เราเล่นยากนะครับ
Before the game, I give for 2 players, for 99 and 16, and they score 3 goals. And it means that I give a wrong player to cover this, and this is my responsibility.
ก็สำหรับก่อนเกมนะครับก็ได้คุยกันแล้วนะครับว่ามีเบอร์ 16 กับ 99 นะครับที่อันตรายนะครับโค้ชก็มองว่าอาจจะมอบหมายให้นักเตะประกบผิดคนนะครับก็ถือว่าขอรับผิดตรงนี้ไว้เองนะครับ
โค้ชครับ ในช่วง เกมที่เหลืออยู่ทุกแต้มมีค่ามากครับ
So ครับ
มองแผนการทำทีมต่อไปไว้ยังไงบ้างครับ
So what do you think about the rest of the game that we have in the league? Is every point worth for us, and what is our plan for the rest?
I must be honest, we have a very, very bad schedule. When I come in club, we be last on the table. We are now, I don't know today result, but we be number 10 till now. Every game is very important for us, but also we thinking about cup game who we have already in Wednesday. We traveling again. My problem in my team is that we have 5 game away in a row. Nobody in Thailand have something like this, and this traveling, change hotel, change cities, make problem for me and my staff and my team. This is now second game. Now we go Patani, after go Sukhothai, after go Chonburi. I hope we can survive. I believe in my team. I believe that today is one bad night. I believe that today is we play against fantastic team. I congratulations for Ishii, I congratulations for BG. It's not shame losing, but it's so big result, and this is shame for me only.
ก็สำหรับเรื่องของการวางแผนแต่ละต่างๆนะครับในทีมที่เหลือก็คือเพราะว่า โค้ชมองว่าเราไม่เคยเจอเกมเยือน5เกมติดๆกันแบบนี้ครับมันทำให้การจัดการหลายๆอย่างลำบากเพราะนักกีฬาก็ต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าอย่างวันพุธนี้เราก็มีเกมที่ต้องไปเล่นกับปัตตานีครับเราก็ต้องเปลี่ยนเดินทางอีกนะเดินทางไกลด้วยนะครับทำให้นักกีฬาจะเหนื่อยล้าได้ ก็สำหรับ วันนี้ก็ต้องชื่นชม BG กับโค้ชอิชิด้วยนะครับที่สามารถเก็บแต้มได้แล้วก็คือโค้ชมองว่าอาจจะเป็นสกอร์ที่ ห่างมากแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มองว่ามันน่าอับอายหรืออะไรครับ
นะครับขอบคุณโค้ชมากครับผม
ครับ
ครับ